สำหรับการเพาะต้นกล้ามะม่วงนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องทำการคัดเมล็ดของมะม่วงก่อน ซึ่งเมล็ดมะม่วงที่เราคัดมานะครับจะต้องไม่บิดเบี้ยว แล้วก็ไม่มีโรคมาด้วย ให้เราผึ่งลมพอหมาดหรือแห้งก็ได้ แต่ห้ามตากแดดทำการแกะส่วนที่เป็นกะลาออกก่อนนะครับ ซึ่งในขั้นตอนการแกะเนี่ยต้องระวังอย่าให้มีดไปโดนเนื้อของเมล็ดนะครับ ในการแกะเมล็ดมะม่วงควรที่จะลบตรงที่เป็นสันของกะลาก่อน เพื่อให้มันแกะง่ายนะครับเมื่อเราลบเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะแกะได้เลย นี่นะครับส่วนของตัวเมล็ดข้างใน ตัวนี้จะต้องไม่ให้ช้ำแล้วก็ไม่ให้เป็นแผล เพราะว่าเขาสามารถที่จะติดเชื้อราได้ง่าย ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเมล็ดที่เราแกะได้ไปเพาะในถุงเพาะนะครับ ซึ่งเราเตรียมดินปลูกใส่เรียบร้อยแล้ว ดินปลูกในถุงเพาะเนี่ยควรจะเป็นดินที่มีความร่วนซุยสามารถที่จะรักษาความชื้นได้ดี เพื่อที่จะให้ต้นกล้าของมะม่วงเนี่ยขึ้นได้ดีนะครับ สำหรับขั้นตอนในการนำเมล็ดมะม่วงลงไปในถุงเพาะ เราจะต้องสังเกตเมล็ดมะม่วงก่อน ส่วนที่เว้าเราเรียกว่าท้องเมล็ด เราจะต้องเอาส่วนนี้ลงไปด้านล่าง แล้วก็การนำเมล็ดลงไปในถุงเพาะนะครับ เราควรที่จะวางเมล็ดให้อยู่ตรงกลางถุง ซึ่งความลึกในการนำเมล็ดมะม่วงลงไปในถุงนะครับ ก็คือเราจะลงให้สามารถกลบเมล็ดมะม่วงได้พอดี หลังจากที่เรานำเมล็ดของมะม่วงลงไปในถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการรดน้ำเพื่อให้ความชื้นนะครับ เราจะนำไปเก็บไว้ในที่ร่มรำไร ใช้ระยะเวลา 20 วันนะครับเราก็จะได้ต้นกล้ามะม่วงต้นใหม่ขึ้นมา